สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดประดิษฐารามนะคะ หรือว่าคนก็จะรู้จักกันในนามของวัดมอญค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นวันแรกที่มีงานนะคะ คือวันที่ 29 พฤศจิกายน แล้วก็จะมีงานไปถึงวันที่ 1 ธันวาคมเลยค่ะ อยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาสักการะแล้วก็มาเที่ยวงานด้วยนะคะ ด้านหลังของส้มนะคะ ก็เป็นพระนอนเนอะหรือว่าพระพุทธไสยาสน์ค่ะ และยังมีอีกหลายสิ่งเลยนะคะที่ให้มาสักการะแล้วก็ให้มาเลือกซื้อของในชุมชนชาวมอญนะคะ แล้วก็บรรยากาศงานวัดเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็เราจะเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่นะคะสององค์อยู่ด้านนี้ค่ะ ก็เรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายที่ให้มาสักการะเลยนะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของงานที่จัดนะคะ อยู่ด้านนู้นเลยค่ะ ด้านนู้นนะคะก็จะมีทั้งสมเด็จพุทธาจารย์โตนะคะ แล้วก็หลวงปู่ทวดรวมไปถึงสมเด็จโตที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดประดิษฐารามค่ะ ก็อย่าลืมมากันนะคะ งานมีถึงวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมนี้นะคะ เชิญชวนค่ะ